ลองแปลงร่างดู
เลโอ
นะ
เอ้ยเอ้ยเสียงเลโอนี่ใครเป็นคนพูดอ่ะ
ไอ้ยา
ไอ้ยา ไอ้ยา เจ๋ง
เนาะ
ไอ้ยา เสียงไอ้ยาเมื่อกี้
ไอ้ยา
ไอ้ยา สุดยอดไปเลยโทก้า thank you หลายๆเด้อตุ้ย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 ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยขอบคุณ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 
สุขสันต์วันเกิดค่ะเลโอ
สุขสันต์วันเกิดเย้ คุยคุยอ๋อ
ทุกกายยืนโคตรแมนอะเลยครับผม
อ๋อลืม ต้นแมนเหรอ เออ
<laughs> โอ้ยขาบิด
ไหนเราแปลงร่างอีหยัง กดตรงแอนิเมชันนี้เลย ไหน
เลโอ
โอ้
โอ้ยเซนตา
ไอ้ยา
อากาลิน อากาลินอากาลิน แล้วก็ เค้ก โอ้โห เค้กระเบิด โอ้แล้วอ่ะแล้ว give cake give cake นี่อะไร
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Jenny. Happy birthday to you. बार बार दिन ये आए
Thank you thank you thank you.
है आरज़ू।
เสียงแก้มหูแตกมากเลยตอนนั้น เพลง Happy Birthday
เลโอสัญชาติอินเดีย เจ๋ง เค้ก โอ้ โอ้ โอ้โคตรเท่เลย
เซอร์ไพรส์เย้
โคตรเท่เลย สุดยอด
ยูริ ยูริร้อง ยูริงอแง
นะอะไรไม่ชิน <laughs> ยอดไปเลย ประทับใจสุดๆ ทุย เป็นโทกะ เป็นโทกะ เซฟไปเหลวตึกตึกตึกเฮ้ย คืนล่าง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  อ๋อ ตึง ตึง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  ตึงตึง
ฮะ อะไรอยู่ๆก็มาตีกันเฉย
ดูนั่นเลยทีนี้โทกะก็กลายเป็นสาวกเลโออย่างเป็นทางการ
มาแล้ว มาแล้ว
ใช่เลยโทกะ ใช่เลยจริงๆโทกะก็เหมือนนัตโตมินที่ว่าปฏิเสธแต่จริงอ่ะใช่ใช่ป่ะนัตโตมิน ใช่ไหม ใช่ไหมนัตโตมิน <laughs> ไอยูริถ้าโทกะเขาจะชอบเลโอก็ไม่แปลกหรอกเลโอเขาเป็นเจ้าชายนะ เจ้าชายดาว L77 สง่างามผ่าเผย แข็งแกร่ง